สวัสดีครับ อาจจะมีเสียงนกเสียงกาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม สีเขียวเหรอ มีสองสี โอ้ผมได้ดีกว่า ไม่ไม่ต้องดอกฟ้าเอาเลย กด go ขออภัยนะคุณผู้ชมเสียงนกอ่ะ นกไอ้หน้าหีนก มาเรามาเล่นกันเลย อันไหนที่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะวันนั้นอ่ะ เออเหมือนเราจะไม่ได้ใช้บางอาวุธนะครับ นี่ไง มีดมีด เฮ้ยคูลีน เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ชิบหายแล้ว ใครไล่กูวะ ไอ้ครูแม่งเอ้ยครูไล่กู เดี๋ยวนะกูจะวิ่งให้มึงไปเจอกับซอมบี้ กูให้ซอมบี้แดกมึงไอ้ครูเวน มึงกล้ามาไล่กูไอ้ครูเวน มาดิมาดิกล้าเข้ามาไหม ไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้ามา ไอ้ครูอีตอแหลไอ้สัตว์ กลัวผี ไอ้ครู กูจะฆ่ามึงโอ้ยอ่ะ เฮ้ยครูวลีนเฮ้ยล่ะ ช่วยอ่ะ เพลงดับโอ้ล่ะ โอ้ล่ะ เฮ้ย ไอ้ผีดิบ โอ้ล่ะ คูบูลีนคูบูลีน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะคุณครู นี่คือการสั่งสอนมารยาทให้กับครู บังอาจมาต่อต้านพี่ ลูกซอง พร้อมยิงไส้ผี เอาขึ้นมากันโอเคลูกกระสุนตรงนี้นะ เป่าหัวครูเละๆ เอาละ ตีหัวแตกอ้าวไม่ตายด้วยวะ ไอ้เหี้ยครูโคตรสุดเลย โดนปืนลูกซองไม่ตายสัตว์โหดเกิน ขวาน ชำแหละ ชำแหละไอ้โง่นี่ ไม่กูไม่ได้จัดจับมึง ปืนพกมา ปืนพกเองก็ไม่เร็ว อยู่ไหนอะ ต้องรีบไปช่วยเด็กนักเรียนไม่จริง เด็กเรียนเป็นผีแล้วคุณครู ต้องยิงมันนะคุณครู เด็กนักเรียนกลายเป็นซอมบี้แล้ว แถวนี้มีอะไรไหมอ่ะ มีชิว ชิว ไอ้เหี้ย เข้าไปร่วมกันนะ เข้ามาเลย แพรรี่ เอ้า ทำไมมันไม่ทำร้ายกูอ่ะ ผีมึงเป็นอะไรอ่ะ ไม่มากินกูอ่ะ อิชานี อิชานี เฮ้ย มันแดกกูไหมเนี่ย เฮ้ย มันมาเหรอ โลวกัน ชิว เอาเหี้ย ชิว ชิว <laughs> ชิว เอ้า อะไรวะ ก็ตอนแรกมันเป็นชิวนี่ หรือว่าไม่จริงเนาะ นี่ครับ กลายเป็นผีดูดเลือดไปแล้ว ผีดูดเลือดไม่มี skill พิเศษอะไรเลย ในเมื่อเราเป็นผีแล้วเราก็ต้องคุกคาม คุกคามผี คุกคามคุณครู ไอ้เหี้ยเอ้ย แดกคุณครูดิ แดกอีครูเร็ว แล้วก็แดกอีนี่แหละ จงตายซะ ว้าว ซอมบี้บุกโลก จงกลายเป็นอนาเธอร์ ผีดิบ อนาเธอร์ผีดิบ หนีไปไหน สาวสวย สาวผมทอง ไอ้เหี้ยวิ่งมันอย่างเร็วเลย สาวผมทอง ไปไหน อย่าคิดต่อต้าน จงเข้าร่วม กลายเป็นผีดิบซะ เรียบร้อย จงกลายเป็นผีดิบ จงเข้าร่วมสาวก ว้า ผีครองโลก เฮ้ย ตัวละครนี้มันเข้าท่านะ ไอ้ตัวละครนี้พอมันเป็นผีดิบแล้วมัน ลวดลายมันเปลี่ยนไง ดูดิ เหมือนมันติดเชื้อโรคจริงๆอ่ะ เออ ติดเชื้อโรคผีเห็นไหม มันเละหมดทุกตัวเลยนะครับ เละทั้งแขนทั้งขาเลย หน้าด้วย ตัวละครอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยตัวละครนี้ดีว่ะ สมจริงกว่าเพื่อน แค่นั้นแหละ จบ <laughs> ดีกว่าเพื่อน ไปไหนอีหนู จงติดไวรัสซอมบี้ ไวรัสซอมบี้ ไวรัสผีดิบ หืม เจอผู้ชาย เจอผู้ชายต้องเข้าหา เอาเหี้ย มึงจะหนีไปไหน มึงไม่รอดแล้ว กูพลังวาร์ป กูวาร์ปได้อยู่เนี่ย แหวะแหวะ มันดูเออเออ <laughs> สวัสดีผมม่วง เรียบร้อย ขออภัยนะคุณผู้ชมมีเสียงนกนะ คงไม่ได้ยินหรอกมั้ง มั้ง <laughs> เอาละครับ ซอมบี้จะยึดครองโลกนี้ซะ เอาไอ้เหี้ยกูเดินผ่านใครวะ ตึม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  ไปหาแม่ค้าดีกว่า แม่ค้าหายขายเบอร์เกอร์เอ้ยแม่งเอ้ยเร็วมากเลย วิ่งโคตรเร็วไอ้เหี้ย สวัสดี ซอมบี้มาแล้วจ้า เอื้อ ตาย เฮ้ยอีตัวนี้ก็คือว่ะ เอออีตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันว่ะ ซอมบี้สีเขียว ว้า มึงก็เดินช้าเกินบางที จักรยานใช้ได้ไหมจักรยาน จักรยานใช้ไม่ได้ มีคนไหมไม่มี ผีขับคอปเตอร์ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันยังอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยตุ๊กตากูยังอยู่ว่ะไอ้เหี้ยเซฟให้ดีว่ะดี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  ตุ๊กตาคุง เฮ้ยนี่กูหลบได้เหมือนกันล่ะ จุดโดนเสือ เออไอ้เหี้ย กูโดนยิงแม่งเต็มเลยโอ้โห กูโดนยิงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยมันสวนได้อ่ะ เอ้ยแบบนี้ก็เร็วอ่ะ แบบนี้ก็เร็วเหมือนกัน นี่ทำอะไรเอ่ยคนสวย ต่อต้านพี่ไม่ได้หรอก แบบนี้ก็ เท่ไปอีกแบบนะครับ แหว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  ยังอุตส่าห์ลุกขึ้นได้นะ ผีถือปืนเฮียผีถือปืนอ่ะ กลายเป็นบัมมี่คานไปแล้วกู ดูมุมนี้บ่อยๆไม่ดีว่ะ แหวแหวแหว หลบกระสุนมัน กูโดนเหรอวะเนี่ย กูโดนยิงไหมอ่ะ แหวผี ผีที่กินตับมึง มันไม่เห็นกูหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นกูเหรอ ไอ้เหี้ยตาโคตรบอดเลยเวยนี่ เฮ้ยหลบกระสุน โอ้ โดนเต็มเลยอ่ะ โดนเต็มก็ตายสิขาโอเค ก็จงใจมันตายแล้วล่ะ วันนี้ก็ซอมบี้เป็นหลัก หรืออาวุธอะไรบ้างอ่ะ อืม คิดว่าหมดแล้วนะ ปืนพกสเปรย์ ดาวกระจาย วงแหวนดารา เอามาใช้หน่อย นี่นั่งอันนี้ด้วย เอาละ เผชิญหน้ากับผีดิบกัน โอล่าอุ๊ยอุ๊ย งงไหมล่ะน้อง เออเออดีๆเอาดีๆ ขับดีๆขับดีๆ เออ มันเลื่อนยากเหรอวะ ชูริเคนแสงดาวเหนือ ล็อกเป้าดิ ล็อกเป้าเฮ้ยล็อกเป้า ล็อกเป้าผี เอ้ย เฮ้ย ไม้กวาดเนี่ย ไม้กวาดไปไหนอะ ไม้กวาดทำอะไรได้อะ ผีหลอกมาค่ะ ลูกบอล เตะใส่หัวผีดิ เป้านิ่งๆเลยแหละ เอาละนะ เอา one two three อุ้ยไอ้เหี้ยเตะบอล เตะบอลฆ่าผีได้ อ้าว เจริญหมานะคะรอบนี้ เฮ้ย มา เตรียมตัวไว้ เตะฟุตบอลยังไงให้ลูกไม่กิ้ง ก็ตามนั้น <coughs> มึงคือลายต่อไป เซาลิน เล็งเป้าสวยๆนะ มึงยิงใครๆเนี่ยอีดอก โอ้โห โอ้โห เตะออกไกลเลยคราวนี้ ผีมาแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ใช้ไม้ชนิดก็แล้วกัน อาเซลไม้นี่ก็เอาใจดูเหมือนกัน เตรียมตัวไว้ซะ พลังของวัยรุ่น ยิงเลย อี นี่ ดาเมจทะลุหำ อีกลูกนึง ดาเมจทะลุหำ ยิง เอ้ย สามสิบแปด ยังไม่ตาย อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เอาดี เอาดี อยู่นิ่งๆนี่ผีเวนเอ้ย เรียบร้อย ไอ้เหี้ย <laughs> กูจะรั่วเลยไหมไอ้เหี้ย มึงตายยังไงก่อนไอ้ผีเวน ผีตายด้วยลูกไม้ ลูกไม้จริงๆ ต่อไปก็ไอ้นี่อะนะ ใส่หมวก เอ้า มัน เอ้า นี่ใส่หมวกแล้ว แปลงร่างใหม่ ไม่มีไม้เหรอ เอาไม่มีไม้ตีผียังไงอะ ไอ้บ้าเอ้ย มันกดโจมตีไม่ได้เลยนะ โจโจโจเฮ้ย มีลูกดีกว่า มันมีลูกนี่ ลูกลูกลูกเล่นได้ไหม ลูกก็เล่นไม่ได้ เออไม่เป็นไร ถือว่ามึงรอดก็แล้วกัน โอเคครับ ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe นะครับ